สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมครับนายคนเดินป่า พามาทำภารกิจ ตัดเสาเพื่อที่จะยกกระท่อมครับ เมื่อวันก่อนเนี่ยมากับรจนาอยู่ครับ แต่ว่าทำไม่เสร็จเนาะเพราะว่า เสาต้นมันใหญ่ทีนี้ ผมพลิกคนเดียวไม่ได้ ผมก็เลยเอารถไถมาครับวันนี้รถไถมาด้วย แต่ว่าวันนี้นี่ตะวันใกล้ตกดินแล้ว เดี๋ยวผมจะไป เอารถไถนี่ไปปั่นโรตารี่ ลองยูคาก่อนครับ เพราะว่า หญ้ามันขึ้นเยอะอยู่ฝั่งมุมทางนู้นครับ ทีนี้พอมีหญ้าขึ้นเยอะนี่ วัวควายเห็นหญ้า ก็จะเข้ามาครับ แม้กระทั่ง เอาเชือกขึงเอาไว้แล้วครับเนาะเจ้าของวัวควายเขาเอาเชือกขึงเอาไว้ เพื่อที่กันวัวควาย แต่วัวควายบางตัวนี่ก็ดื้อครับ ตามจริงนี่เชือกขึงเอาไว้นี่วัวควายคิดว่า มีไฟฟ้า แต่บางตัวนี่โดนไฟฟ้าแล้วเขาดื้อเขาไม่กลัวครับ เขาก็ข้ามเข้ามากินหญ้า เดี๋ยว ไป ทำรุ่นยูคาก่อนครับ <laughs> มาแล้วแจ็คกระเด็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้มาเล่น
<laughs>
มาดูนอนมานอนเป็นเพื่อนนายครับวันนี้
สวัสดีทุกๆคนด้วยไม่ได้เจอนาน <laughs> หลายวันแล้ว
เออช่องนี้ไม่ได้เจอนานเลย
กี่วันแล้วเนาะ
โอ้หลายหลายวันอยู่
วันแล้ว
อ๋อ
ดูบรรยากาศนะช่วงฤดูกาลนี่ก็ยุงเยอะสักหน่อยนอน
ก็ มีมุงอยู่ขัดจีกลางมุงนอนคือจีผูกเปกแล้วก็ยาทากันยุงก็มี เดี๋ยวจะก่อไฟทำเมนูย่างไก่ครับไก่ย่าง
ไก่
รจนาห่อไก่ย่างปีกไก่
ไก่ ไก่มัก
หมักน่าจะหมักมาแล้วแหละ
ปีกไก่
เดี๋ยวเราก่อไฟก่อน ไว้จะเอาฟืนมันมาเผาให้มันเบิด หลายโพด เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยจะดันไปไว้ทั้งมุมพุ่นนะ ดันออก สะอาดสะอาด น้องแจ็คกำลังย่างไก่อยู่ครับ
<laughs>
<laughs>
ย่างไก่น่าอร่อยนะ ไก่พี่รจนาให้มานะ
อืม หมักมาเรียบร้อยแล้ว
พี่รจนา
เมนูเมนูหนึ่งก็จะเป็น
ดูแลลูก ดูแลลูกทีมดีมากเลยครับ <laughs> มีความมีเมตตา สูง ชีวิตเนาะชีวิตสนุกสนาน
อืม
เสียต้มขมมาเลยอันนี้
เออต้มขมน้ำแต่
ต้มขมอุ่นไหมเนี่ย
อุ่นรส
อุ่นอุ่นเนาะ
เป็นไข่แล้ว
ใครแล้ว
เดี๋ยวรอไก่ย่างสุกก็จะกินข้าวแล้วครับ วันนี้ไฟ มีหลายดวงเลย <laughs> สว่างเลยวันนี้
ดีสว่างเลย
เออทั้งไฟโซลาร์เซลล์ทั้งไฟแบตเตอรี่
ส่องเห็นกระท่อมกลางคืน
อยู่ได้โดนบ่ไฟที่ว่าไอ้
ครับ
ที่เอาให้ไฟให้
ปิดก่อน
ปิดก่อนแม่นบ่
ปิดไว้ดิ ปิดไว้
แต่ว่ามันบ่กินไฟดอกหลอดตัวนี้
ผมเคยคิดอยู่ในทางนั้นแบบในส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกพี่ได้ว่าสถานที่ที่ผมตามนะที่ผม
อืม อืม
ปฏิบัติมาปีหนึ่งนะ2 ปี ผมเชื่อความเชื่อส่วนตัวผมผมบอกว่าในหมู่บ้านเรามันมีของ
อืม
แต่ผมที่ตามเอาคือต้อง คำพูดแล้วก็สถานที่ตรงเชื่อเรื่องคนตายไหม
เอาพี่ก็เชื่อแล้วเนาะ
ในหมู่บ้านที่คนตายในหมู่บ้านเราน่ะทำไมมันชอบตายติดต่อกัน
อืม อืม
กางเต็นท์ปุ๊บลือผมคิดว่า2 ปีที่ผมคิดมา วันวันหนึ่งที่ผมคือรู้ศพแรกเลย
อืม
คือศพยายเลด วันวันนั้นคือส่วนตัวของผมอะ
ยายเลพี่ออฟมา
ครับ
อืม
ผมรู้ว่าเวลาท่านจะตายเลย ผมเหมือนกับ ผมก็ไม่รู้กันว่าเขาเกี่ยวกับคนมีเส้นหรือบ่มีเส้นผมก็ไม่รู้นะ
อืม
ผมเหมือนผมรู้ว่าคนจะตายแล้วเวลานี้
อืม
ผมรู้ในทางด้านไหนไหมวะในคำคนคุยรอบข้างนี่แหละเหมือนบอกผมในทางนั้นอ้อม
อืม
แล้วพอผมมาถึงเวลาปุ๊บยายเล่ตายจริงๆ
อืม อืม
ผมเลยนึกว่าอุ้ยกูรู้ได้ไงวะนึกถามตัวเองเนี่ย ผมเลยบอกตัวเองว่าแล้วกูจะปล่อยเขาตายนี่แล้วกูจะช่วยเขายังไงวะ
อืม
ผมเคยนั่งสวดพระคาถา ไอ้พระคาถามยะพญายม พญายมเขาเรียกว่า คาถาที่ให้คนบาดเจ็บ ที่ยังบ่ถึงฆาตให้หายนะคนที่ถึงฆาตให้ตาย
อืม อืม
ผมตั้งเป้าหมายว่า ผมชอบเวลาวันที่เวลาวันที่ และวิธีกรรมที่เราจะทำในส่วนตัวของเราให้มันตรง ให้มันตรงผมทำในระยะเวลา5
อืม
ทุ่ม 5 ทุ่ม 55 นาที ผมจะสวดพระคาถานั่นแหละ พระคาถานั้น55 ครั้งผมมีเม็ดมะขาม108 เม็ดผมวาง
อืม
ผมตั้งจิตนะ ผมก็ฟังตาม อ่านหนังสือเนาะในทางด้านพระพุทธศาสนาผมตั้งจิตว่า ถ้าผมสวดได้ผมขอกำเดียวผมจะได้ขอ55 เม็ดตรงเป๊ะเลยเด้
อืม
ผมเลยลองอธิษฐานปุ๊บผมลองกำปุ๊บผมมานั่งนับเม็ดมะขามได้55 ครั้งเป๊ะผมกำลังทำเกี่ยวกับ
อืม
ความคุ้มครองนะของศักดิ์สิทธิ์นะผมอยากได้กับของพระนะช่วงผมทำแรกๆก่อนที่ผมจะเก็บได้เหรียญพระนะ
อืม อืม อืม
ผมทำหา วันนั้นผมสวด โดยระยะเวลาที่กำในเม็ดมะขามเป๊ะเลย55 ครั้งสวดในเวลา5 ทุ่ม 55ไปตรงกับ คนในหมู่บ้านคือคนตายคือตะคอย
อืม
ตายวันนั้นพอดีผมตื่นเช้ามาตะคอยตายมา
อืม
ผมนึกว่าโอ้ ทำไมต้องตายมาด้วยตรงวิธีกรรมท่านถึงแก่ความตายท่าน ไอ้ถึงแก่ฆาตแล้วท่านป่วยมานานเนาะผมก็นึกว่า
อืมแต่คอยป่วยอืม
ผมนึกว่าแล้วผมชอบคำว่าตะคอยท่านอยู่ชีวิตหนึ่งคนคนหนึ่งมาอยู่ในตรงสถานที่ที่ผมต้องการมากเลย
อืม
คือท่านอยู่ตรงไหน ซอยหาแม่นบ่
อืม
ตรงทางโค้ง
อืม
อยู่ข้างเขื่อนแล้วชื่อตะคอยชื่อคอย ชีวิตของคนคนหนึ่งที่จะมาอยู่ตรงจุดนี้วะ แล้วก็ตรงกับชื่อตรงกับสถานที่สิ่งปาฏิหาริย์มัน โอ้ผมก็จน แยกแยะบ่ถือกันว่า แม้แต่ตัวผมเองผมก็แทบบ่เชื่อเลย อันไหนจริงอันไหนอาการที่ตัวเองเป็นซึมเศร้าอันไหนตัวเองที่มันทำให้เราคิดไปเองอันไหนปาฏิหาริย์ที่เราเจอ
อืม อืม
ปกติมานอนกับตรงนาบ่ได้ผม นู่นแหละมีแต่เป็นทุกข์มูลเขานอนข้างดงแหละว่างั้นโอ้ยุงครับ เขาหายแล้วเนี่ย
ให้
เอาสิ
เขาหายแล้วผมกลัวกินเหรียญก่อนเนี่ยตาไข่
ลืมอ่ะให้บอกมาสอนกันเลย
เอาให้อีกก็ได้ดอก
ยุงหลายๆหนีเขาไปนอนในดงยุงมามี
ลุย
ลุย
มาครับทุกท่าน ทานข้าวด้วยกันครับ
ครับมาครับ
อย่างไก่อะ
อ้าว
อืม อร่อย
ต้มเพียแต่นี่
อ้าวเฮ้ยคือร้านค้า
ผมอมลอมพอดีเลย
นะครับ
โอ้ผมนึกว่าแต่หัวหอมประกอบตัวนี้
มะกอกหรือมาหวาน
อืม
ใส่น้ำพริกไหม ลอง
ต้องไปหาหนูด้วยนี่ลองไง
เอาอะไรหาเลย เอาอะไรหา ตะครุบเอาวะ เห็นว่าอยากกินนะตรงผม
อืม
อยากกินเลยอ่ะ
พูดยังกับลูกนี่เนี่ย
เอาอีหลี
ไม่เคยซื้อป่ะ
คนเฒ่าคือซื้อ
อ๋อถึงบ้านเลยซื้อตรงผมอะไรตัวผมมีตังค์100พอดี <laughs> ผมก็เลยว่ามีอยู่บ่วะหลับไปจอนไป
ต้มขมจ้ะ แต่กี้เพิ่น
ผมไปดูเอามีนี่ก็เลยซื้อมาให้
บ่มีขายดอก หลังๆมาเพิ่นซื้อของสดมาขายหลาย
อืม
มีพัดไก่
คนเฒ่าเคยซื้อไป ให้พ่อกินนะเลย
อืม รู้ มันในวันอาทิตย์ด้วยแหละ แม่นบอก
อยู่บ้านก็มีอยู่
วันอาทิตย์เป็นตลาดนัดเนาะ
เขาบ่ต้ม
ตลาดนัดบ้านโนน
ครับตลาดนัดมันนุ่ม แล้วพอผมให้ผมไปซื้อให้แต่ปูอยู่หน้าเซเว่นนะร้านตรงผม
อืม
ร้านอร่อย60 บาท หน้าเซเว่นมันนุ่มตัดหน้าตลาด ซื้อให้แต่ปูคือเอา
ตอนนี้พวกเราก็ผูกเปล เห็นแต่ฝัน
มา
<laughs> ก็มืดๆหน่อยครับ ผูกเปลนอนกันแล้ว ได้เวลานอนกันแล้วครับ
ไอ้ไม่เหมือน
ผูกไปจังซั่น
บ่ต้นก็ได้เสาไม้ก็ได้ไม้
ฮะ
ไม้อะ
ก็ไม่ก็ได้
เสาไม้
ไม่เสาใหม่
อ๋อ
อืม
โอเคครับยังไงค่ำคืนนี้พวกเราขอตัวนอนก่อนเนาะราตรีสวัสดิ์ครับ
หนาวหมดอ่ะ เป็นยังไงวันนี้ เอาช้าๆ เอาช้าๆเปย์ต่างมากมายหยอเลยน้อยเดียว ชีวิต
สวัสดีตอนเช้าครับ
ภาษาบ้านครับตัวครับ
ไม่ได้ล้างหม้อเพชรเลย
เพชรเลยติเป็นยังดอกผมเพชรร่วมกัน
แสบคอนะที่สำคัญ
เอาโหดโหดโหด
นึกว่าจะเอ็ด นึกว่าจะหม้อนี่
บ่ได้เอาหม้อนั่นลงมา จาน
หนาฝนมีปาดบากมีปาด
สองก่อน
มีคุ้ง ฝนมาเนาะ
มาเลย
ฝนมาอีก จะ
เมื่อคืนฝนปล่อยๆอยู่เด้ล่ะ
ช่วงนั้นเนาะ
จนลงมาเก็บเครื่อง ฝนตก ปล่อยปล่อยปล่อยจังหน่อยหายอ้าวว่าไปตกแฮง
นับดีขนาดนั้น เมื่อวานนี้นับบ่เต็มตาเต็มอิ่ม
มาครับทานกาแฟด้วยกันตอนเช้ากาแฟดำ
มาครับ
เหลือเยอะเลย
อู้ซองหนึ่งนี่จะชงได้กี่รอบกี่เทียบ่นี่
<laughs> ชิมดูว่าขม คอสะเทือนเลย <laughs> ดีแล้วมีน้ำตาล
เนี่ย
น้ำตาลตก
คือว่าใส่ ใส่ขมๆเสร็จแล้ว
เอาแบบนั้นเลยนะ
กินไปกินมามันก็ติดได้บัดนี้กาแฟขมกาแฟดำ ได้เวลาบาก เสากระท่อมแล้วครับ ต้นนี้แหละครับมันใหญ่มันหนักต้องเอารถไถ มาดันให้มันพลิก เช็คกับเด่นกำลังบากเสา เสาต้นนี้นี่ ต่อครับ ต่อช่วง พื้นขึ้นไปอีกประมาณสัก2 เมตรครับ แต่เสาต้นนี้นี่ ยาวทั้งต้นเลยอันนี้ไม่ได้ต่อ จะต่อ2ต้นแล้วก็อีก2ต้นก็จะยาวทั้งต้นเลยครับ ก็จะบากเอาไว้ใส่รอดเนาะเขาเรียกรอดหรือเปล่าแต่ทางบ้านผมจะเรียกไม้รอดเนาะเอาไว้ใส่ตรงนี้ แล้วก็จะมีไม้ตรงใส่อีกแล้วก็ค่อยเป็นกระดานพื้น แล้วก็ต่อขึ้นมาอีก2 เมตร ตัวนี้ก็นี่แหละครับความยาว ความสูง ตรงนี้ก็จะเป็นรอดแล้วก็ตรงแล้วก็เป็นกระดานพื้น กระดานพื้นก็จะอยู่ช่วงนี้ ความยาวก็ประมาณ3 เมตร 50 เซน หรือสูงเนี่ยแหละครับความสูง3 เมตร 50 เซนก็สูงพอสมควรอยู่ครับ
เห็นเลย
น่าจะสูงเท่าเก่ากับกระท่อมหลังเก่าที่พัง ตรงนี้ก็จะเป็นมาขึ้นมาถึงตรงนี้ก็เป็น รัดคอหรือว่าเขาเอื้อนอย่างดินอกไก่บ่อาเสเนาะ
สี
เขาเรียกกันต่างกันเนาะบ้านเราเรียกรัดคอ แล้วก็จะเป็นหลังคาอยู่ช่วงนี้
คอยาว เอ้ยคอสั่นรัดคอยาว
รัดคอสั้นรัดคอยาว จะทำเสา4ต้นก่อนครับเดี๋ยว โอ้หมดเยอะเลย เดี๋ยวค่อยต่อเพิงออกมาอีก ต่อออกมาอีกข้างๆอีก ต่อไปต่อมาก็จะเป็น6ต้น ต่อไปต่อมาก็8ต้น 10 <laughs> ต้น ถ้ามีงบประมาณก็ต่อมาเรื่อยๆเนาะมันจะได้แข็งแรง แต่ตอนนี้ก็เน้นๆเอา4ต้นก่อนครับแล้วก็จะ ทำติด ห่างต้นข่อยเลย เอางัดงัด ตกง่ายเลยเตะ ต้นนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเลยครับต้นนี้ ต้นนี้ก็ต่อครับ มีต้นนู้น ที่ไม่ต่อ แล้วก็ ต้นนู้นอันนี้ก็ต่อ4ต้น ใกล้เสร็จแล้วครับ บักหัวเสา
อันนี้ยึดน็อตแปะคางเลยดิ
แมน ยึดน็อตเอา เจาะหูยึดน็อต
คาง
จะได้แข็งแรง
จันทันทึนบุญ
โอ้ยโต๊ะเทิงๆนะ แมน จันทันกับเทิงบน
สูงอีกหน่อยนึง
สูงขึ้นไปอีกเลย โอเคครับตอนนี้พวกเราก็ หยักหัวเสา เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เด่นกับแจ็คก็กลับบ้านแล้วครับ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย เดี๋ยวผมก็จะ ปั่นโรตารี่ ทำรุ่นให้ยูคาอีกเนาะ เดี๋ยวก็จะกลับบ้านตามเด่นกับแจ็คไปครับ ปั่นได้สัก เวลาประมาณ 4-5 โมงเช้าก็ค่อยกลับบ้าน ตอนนี้ก็เวลา2 โมงเช้าแล้วครับ ปั่นสัก2 ชั่วโมง <laughs> ขับรถไถกว่าจะถึงบ้านอีกก็ใช้เวลาเกือบชั่วโมงเหมือนกันครับดีไม่ดีไปถึงบ้านเกือบเที่ยงนั่นแหละครับ ทางนี้ก็หญ้าก็เริ่มขึ้นมาเยอะแล้วครับ ก็จะปั่น ฝั่งถนนก็เอาไว้ที่หลังก่อน เดี๋ยว เวลามายกกระท่อมเอารถไถมาด้วยเนาะก็ติดหางโรตารี่มาด้วย ก็ค่อยปั่น ให้มันเสร็จครับเนาะโอกาสหน้า ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันคลิปหน้าครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรให้พี่น้อง FC ทุกท่านจงมีแต่ความสุขครับคิดสิ่งใดก็สมมุ่งมั่นดังปรารถนาเฮงเฮงรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ